In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่จะได้พูดคุยกันในวันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องช่วยกัน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ในตัวของเราเอง แล้วก็ในครอบครัวของเรา ตลอดจนกระทั่งในสังคมของเราไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กหรือสังคมใหญ่ก็ตาม เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ มีการทำลายล้างกัน การใช้ความรุนแรง ในรูปแบบทำลายล้างกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย พังวินาศกันไปเป็นแถบๆหรือเกิดความวุ่นวายกันก็เนื่องจากการทำลายล้างกันเอง ผมได้นำเรียนกับท่านผู้ชมบ่อยครั้งว่า สังคมของเราเนี่ย มันจะหนีไม่พ้น ที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันก็คืออยู่สี่ประการ ประการที่หนึ่งก็คือการใช้ความรุนแรง การใช้ความรุนแรงนี่ไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือว่าการกระทำ แม้กระทั่งในเรื่องความคิด หรือในเรื่องของการที่จะทำลายล้างอะไรกันในเรื่องของว่า ตัวบุคคลก็ดีหรือว่าในระหว่างประเทศชาติก็ดี ก็มักจะใช้ความรุนแรงคำว่าใช้ความรุนแรงก็คือ ใช้สิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เราได้ยินได้ฟังกัน อยู่ในขณะนี้ก็คือว่า กำลังจะมีการห้ามหันกัน โดยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ ทันสมัย สามารถที่จะทำลายล้าง ประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งนั้นภายในพริบตาก็สามารถจะทำลายล้างกันได้ นะครับนี่ก็คือเรา กำลังเข้าสู่ สงครามน้ำลายกันในขณะนี้ในระหว่างประเทศ แต่นี้ในเรื่องอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิด เหตุการณ์อะไรที่ใหญ่โตขึ้นก็ดี หรือว่า เกิดเหตุ ในระหว่างชุมชนหรือระหว่างสังคมเล็กๆก็ตามนี่นะครับ เราลองมาดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างไรนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอย่างนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นคนที่มีความเข้าใจนะครับ พระองค์ได้กล่าวว่า ซอฮารัลฟาซาดุฟิลบัรริวัลบะฮ์บิมากะซะบัตไอดินนาส ลิยุซีกะฮุมบะฎัลลซีอามิลูละอัลละฮุมยัรญิอูน ความหายนะได้เกิดขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำ เนื่องจากสิ่งที่ มือของมนุษย์ได้ขนขวายไว้เพื่อที่พระองค์จะให้พวกเขาลิ้มรสบางส่วนที่เขาประกอบไว้โดยที่หวังจะให้พวกเขากลับเนื้อกลับตัว จากอายะอัลกุรอานอายะนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า อัลลอฮ์ได้บอกไว้นะครับว่า ความเสียหายนี้ได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางบกและก็ทางน้ำนี่แหละครับพอเริ่มต้น อายะนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่คือเป็นโองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้อยู่ในทะเลทราย <coughs> ไม่ได้อยู่ในท้องทะเล แล้วก็ในยุคนั้นแน่นอนเหลือเกินไม่มีใครที่จะ ท่องเรือไปในกลางทะเลหรือท่านนบีของเรานี่ไปทะเลกันบ่อยครั้งอะไรต่ออะไร แต่ที่ท่านนบีได้พูดว่ามันเกิดความเสียหายแน่ในทะเล ทั้งในทะเลด้วย ก็แสดงให้เห็นว่านี่เป็นวะฮีที่อัลลอฮ์บอกไว้นะครับ แล้วก็บนบกก็คือไม่ว่าจะเป็นในป่าดงพงไพร ทั้งที่ในกลุ่มประเทศอาหรับที่ท่านนบีได้ ถูกบังเกิดมานั้นนะก็ไม่มีป่าอย่างในแถวอเมซอนหรือแถวเอเชีย แต่นบีได้พูดถึงว่าทางบก ไม่ว่าจะเป็นในป่าเขาลำเนาไฟต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เกิดความเสียหายเนี่ย และอัลลอฮ์ได้ชี้ให้เห็นนะครับที่ว่าเกิดความเสียหายเนี่ย เพราะอะไร บีมากาซบัตไอดินนาส ด้วยกับการขนขวาย หรือว่าเสาะแสวง ของน้ำมือมนุษย์นั่นเอง ก็พูดกันง่ายๆว่าที่เกิดมีปัญหาและด้วยกับน้ำมือของมนุษย์ แล้วก็อย่าลืมนะครับคำว่าบนบกนี่รวมถึงในอากาศด้วย นะครับอากาศเป็นพิษ นะครับหรือว่าจะมีการทำร้ายล้างกันทำร้ายล้างกันโดยใช้ ยานอวกาศก็ดีหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศก็ดีอะไรดีที่กำลังจะเผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยโดยน้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้น ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า น้ำมือของมนุษย์เนี่ย ก็ได้ก่อกรรมทำเข็ญขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำเนี่ยมากมายเหลือเกิน อันนี้ ที่อัลลอฮ์เกิดขึ้นอย่างนั้นน่ะ ลียูซีกอฮุมบะดอลละซีอามิลู เพื่อที่บางส่วน นะครับเพื่อที่เขาจะได้ลิ้มรสบางส่วนในสิ่งที่เขาได้กระทำไป คือเมื่อเขาได้กระทำไปถ้าเกิดอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรอย่าลืมว่า ฝ่ายหนึ่งไปถล่มอีกฝ่ายหนึ่งก่อความเสียหาย ไอ้ฝ่ายที่ถูกถล่ม ก็เสียหาย และอย่าลืมว่าฝ่ายที่ไปถล่มเขานั้นนึกรู้ว่าจะไม่เสียหาย ก็เสียหายไล่เลี่ยกัน บาง ครั้งนะครับในสงครามบางครั้งเนี่ยผู้ที่รุกรานเขาเนี่ยกลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็มี และผู้ที่ถูกรุกรานประเทศเล็กประเทศน้อย ก็ย่อยยับไปก็มี ดังเหล่านี้นะครับอัลลอฮ์ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นั่นน่ะละอัลลอฮุมยัรญิอูนเพื่อที่พวกเขาเหล่านั้น จะได้กลับเนื้อกลับตัวคำว่ากลับเนื้อกลับตัวคือจะได้เกิดความสำนึกว่าสิ่งที่ตนทำไปนี้โอ้มันเกิดปัญหาการเป็นอยู่นะครับมนุษย์เราอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่มันร้อนผิดปกติ หรือว่าละอองฝุ่นหรือว่าสิ่งที่เป็นพิษจาก นิวเคลียร์ก็ดีอะไรก็ดีมากมายก่ายกอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันได้เกิดขึ้น ในเมื่อมันได้เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ เท่ากับเป็นการทดลอง ให้กับมนุษย์ทุกคนเนี่ย ได้เกิดความสำนึก ว่าในสิ่งที่ตนกระทำไปนั้นมันเกิดความเสียหาย ฉะนั้นถ้าทุกคนหันมาดูว่าตัวเองทำอะไรไปนะครับ แน่นอนเหลือเกินคนก็จะได้ความสำนึก แต่ว่า ทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่ว่าหันมาสำรวจตัวเอง แต่เราดูแล้วเนี่ยคนโน้นก่อความเสียหาย คนนี้ก่อความเสียหายคนนั้นใช้อาวุธไปถล่มประเทศนี้คนนี้ใช้อาวุธไปถล่มประเทศนั้นเราก็มองอยู่ในรูปแบบ มองคนอื่น แต่ที่ตัวเองก่อความเสียหาย สร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ไปถล่มประเทศนั้นประเทศนี้ตัวเองไม่ได้มองเลย คือไม่ได้มองตัวเองเลย นี่ก็คือเป็นเรื่องที่ อยากจะได้นำเรียนกับพวกเราว่าที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในโอกาสว่าวะฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน ในตัวของพวกเจ้านั้นพวกเจ้าไม่พิจารณาดูดอกหรือไม่ดูดอกหรือว่ามันเป็นยังไง คนเราถ้าดูตัวเองเนี่ยนะครับแน่นอนเหลือเกิน เราก็จะเห็นว่าตัวเราเองนี่ทำอะไรเพราะ ไม่มีใครใกล้ชิดตัวเราเท่ากับตัวเรา นี่เราพูดถึงตัวบุคคล นายกก็ไม่ใกล้ชิดตัวเราเหมือนกับตัวเราเองนะครับ เพราะว่าเรานี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตา ที่เรามองดูนั้นตามันก็ติดอยู่กับตัว เราทำอะไรเราเปล่งเสียงมากน้อยแค่ไหนหูเราก็ติดกันก็ได้ยินได้ได้ยินง่าย แต่เรากลับไม่ดู แต่เรากลับใช้สายตาไปดูที่ไกลไกลกว่าตัวเรา เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็เอามาวิเคราะห์เอามาพูด ถูกบ้างผิดบ้างนี่แหละเขาเรียกว่ามองไกลแล้วก็มันก็ไม่ชัดเจน ฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่รู้จักมองตัวเองนะครับมันจะชัดเจนนะครับเพราะตัวเราอยู่ใกล้ มือของเรานี่ ถ้าอยู่ไกลแล้วก็ยกขึ้นมาให้ใกล้ กับดวงตาของเราเราก็สามารถจะมองเห็นได้ชัด ถ้าใกล้แล้วสายตาเราไม่ดีจะต้องใส่แว่นเขาเรียกสายตายาวก็เอาแว่นมาใส่ก็สามารถที่จะมองเห็นก้าวออกไปให้ไกลสามารถจะมองเห็นได้ นี่แหละครับท่านพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าลืมว่า สิ่งที่เรามีอยู่ที่มีคุณค่า เรากลับไม่ใช้ให้เกิดคุณค่ากับตัวเอง นะครับ ตัวของเรานี่เป็น สิ่งที่มีค่ามาก และสิ่งที่จะสอดส่องตัวเราก็คือจะต้องใช้สิ่งที่มีค่า ดวงตาของเราเอง หูของเราเอง ความรู้สึกนึกคิดหัวใจของเราเอง อย่าลืมว่าอะไรเกิดขึ้นในเรือนร่างของเราเนี่ยนะครับ ดวงตาก็ดีหูก็ดีหัวใจก็ดีต้องรับผิดชอบทั้งหมด วลาตักฟูมาไลสละกบี อินนัสซัมอาวัลบศรวัลฟุอาดะกุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า เจ้าจงอย่าได้ตามแนวทาง คนหนึ่งคนใดที่ในสิ่งที่เจ้าไม่รู้ นี่ก็คือหมายความว่าเราไม่ใช่หลับหูหลับตาใครพูดอะไรก็เชื่อใครพูดอะไรก็ตาม ใครจูงอะไรก็ไปนะครับ อย่างนี้ อัลกุรอานห้ามเอาไว้ ในสิ่งที่เจ้าไม่รู้เนี่ย เราจะก้าวเดินไปไหนนี่เราจะต้องเป็นคนที่รู้ว่าเราจะก้าวเดินไปไหน นะครับเราก้าวเดินไปนี้ได้หรือเสีย คนที่จะก้าวเดินไปไหนจะนั่งจะนอนอะไรก็ตามนี่ขอให้บวกลบคูณหารให้เป็น เสียก่อน ถ้าบวกลบคูณหารเป็นแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดผลดีเช่น วันนี้เราจะก้าวเดินไปที่ห้างสรรพสินค้า เออเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย ไอ้ได้ก็เสียนั่นไหนมากกว่ากัน ได้ก็คือเราจะไปซื้ออะไรที่เป็นประโยชน์กับครอบครัวไหม หรือว่าเราจะไปเที่ยวเตะเดิน กินแอร์อย่างเดียว อย่างนี้ เราเสียเวลาเวลาขับรถไปเสียน้ำมันรถ เสียค่าสึกหรอเท่าไหร่ไปแค่เดินให้อากาศเย็นๆ เพราะว่าตากแอร์ในห้างสรรพสินค้าอย่างเดียว อย่างนี้เขาเรียกว่ามันเสียมากกว่าได้บวกลบคูณหารนี่ดี ไม่ใช่ว่า เราเห็นว่าตรงไหนสบายเราก็ทำโดยที่ไม่ได้บวกลบคูณหารไม่ได้นะครับ ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้ การก่อความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังเราทำอะไรไปเนี่ยนะครับ หนึ่งจะต้องไม่เสียหายกับ ตัวเองสองไม่ต้องไม่จะต้องไม่เสียหายกับคนอื่น ตัวเองเราก็เสียหายไม่ได้นะครับวะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะลุกะ แล้วก็พวกเจ้าจงอย่าได้นำตัวของพวกเจ้าไปสู่ความวิบัติ นี่อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอาน ตัวของเรานี่นะครับ เราก็จะต้องไม่ทำให้เกิดความเสียหาย สู่ความวิบัติก็คือก่อความเสียหายเกิดการเจ็บปวด หรือทำให้เกิดความสูญเสียในอวัยวะต่างๆหรือตลอดจนกระทั่งชีวิตอิสลามห้าม นะครับ ฉะนั้นเราจะทำอะไรสักอย่างเราดูว่า นี่มัน ตัวเราเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นอะไรกับคนอื่นไหมถามสองอย่างนะครับ เวลาเราจะทำอะไรลงไปที่สุ่มเสี่ยง เราจะถามอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง ตัวเราเป็นอะไรไหม สองแล้วก็จะเป็นอะไรกับคนอื่นหรือเปล่า ต้องถามสองอย่างบางคนว่า ถามอย่างเดียวว่ามันจะเป็นอะไรกับตัวเราหรือเปล่า ไม่คำนึงถึงว่าจะต้องเสียหายคนอื่นหรือเปล่าเราไม่ถามเลย ไอ้ไม่ถามอย่างนี้แหละครับพอทำไปแล้วเนี่ย มันเกิดความเสียหายกับคนอื่น ฉะนั้น ในเรื่องอย่างนี้นะครับการก่อความเสียหาย ในหน้าแผ่นดินเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางบกทางน้ำเวลานี้เราจะเห็นได้นะครับ <coughs> ความวุ่นวายก็กำลังเกิดขึ้น ตอนนี้ในเมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้ผู้ที่มีความศรัทธานั้นนะครับ จะต้องรู้และเข้าใจใน อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งว่า วะนะบลูกุมบิชชัรริวัลค็อยริฟิตนะห์ และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดีให้เป็นฟิตนะห์ ฟิตนะห์นี่ใครจะมาแปลใครจะแปลยังไงก็แล้วแต่นะครับแปลว่าความเดือดร้อนความระส่ำระสาย วิกฤตที่เกิดขึ้นวุ่นวายก็ใช่ฟิตนะห์ทั้งนั้น อันนี้ ในเรื่องฟิตนะห์เนี่ย คือหมายว่ามันมีสิ่งที่ดีและสิ่งที่เลวสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มาเกิดขึ้น กับตัวเราก็เป็นฟิตนะห์นะครับสิ่งสิ่งที่ไม่ดีนั้นคนก็จะใจง่าย เช่น น้ำท่วมก็ดีหรือว่าไฟไหม้ก็ดีหรือว่าเกิดอะไรต่อมีอะไรมากมายอุทกภัยวาตภัย ก็แล้วแต่ มากมายเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็เป็นที่รู้กัน เวลาน้ำท่วมทีก็ข้าวล่มก็คือหมายความว่าไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ ทีนี้ ถ้าสิ่งที่ดีล่ะ สิ่งที่ดีนี่นะครับบางทีเรามองข้ามไป อัลลอฮ์ทดสอบในเรื่องที่ดีให้กับเราเนี่ย เป็นฟิตนะห์ได้นะครับ เงินทองที่เราได้รับมาอย่างสะดวก อ้าวเหมือนกับอยู่ๆเราก็ได้งบมา งบประมาณมาก้อนหนึ่งหลายๆล้าน จากการที่เราจะขายไร่ขายนาก็เป็นสิทธิของเราหรือของเราเราก็ได้มา แต่เราได้มานี่นะครับ อัลลอฮ์ทดสอบเราด้วยกับสิ่งนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราสามารถจะมาจับจ่ายใช้สอยได้เราเอามาบริจาคก็ได้เป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เรามาดูว่า เราได้ถูกทดสอบในสิ่งดีๆอย่างไร ก็คือ ตอนที่เรายังไม่มี เราบอกว่า ขออัลลอฮ์ได้ทรงประทานริสกีที่หาล้านให้กับเรา และเราก็ตั้งใจว่าเราจะทำบุญทำกุศล ในเรื่องของการที่จะบริจาคอะไรต่างๆแต่พอเราได้มามากมาย ความงกก็เกิดขึ้น นี่แหละครับ พอความงกเกิดขึ้นก็ตนีเหนียวแน่นก็คือหมายความว่าไม่ยอมที่จะหยิบยื่นให้ใครสกาดไม่ออกแล้วแถมยังออกดอกอีกต่างหาก นี่ก็ในเรื่องอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับนี่แหละเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งดีๆอยู่นะครับแต่เสียหายซะแล้ว ก็มีคนจำนวนไม่ใช่น้อย ที่เสียหายเพราะสิ่งที่ได้รับมามากมาย อย่าว่าแต่ทรัพย์สินเลยแม้กระทั่งลูกนะครับ ได้ลูกมาก็ดีอกดีใจลูกเป็นผู้ที่เรียนเป็นคนที่เรียนหนังสือดีมีคุณธรรมดีก็หลงก็เริงกับลูกลูกจะเอาอะไรก็ให้ลูกจะเอาอะไรก็ให้หยิบยื่นให้ทุกอย่าง พอผลสุดท้ายแล้วลูกก็ได้เกินกว่าที่ต้องการก็ไปจับจ่ายใช้สอยที่ ไม่มีความจำเป็นจนกระทั่งเป็นปัญหามากมายนะครับนี่ก็คืออยากจะได้นำเรียนกันท่านทั้งหลายว่าขอให้เรานี้ได้เป็นผู้ที่ มีความเข้าใจ ว่าเราจะต้องไม่ก่อความเสียหาย ลาตุฟซิดูฟิลอัรฎอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุฟซิดีน พวกเจ้าจงอย่าได้ก่อความเสียหายแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงรักบรรดาผู้ที่ก่อความเสียหาย ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลายอย่างที่ผมได้นำเรียนกับท่านว่า ก่อนจากที่ท่านจะทำอะไรลงไปนั้นท่านให้ตระหนักให้มากว่า สิ่งนี้ เป็นปัญหากับตัวเองแล้วก็เป็นปัญหากับคนอื่นหรือเปล่า เราอย่ามองที่เฉพาะตัวเราเองอย่างเดียวเราจะต้องมองว่าเป็นปัญหากับคนอื่นหรือไม่ ถ้าเป็นปัญหาคนอื่นเราก็ต้องหยุดถ้าเป็นปัญหากับตัวเองเราก็ต้องหยุดเช่นเดียวกัน เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้เรานี่ดูแลตัวของเราด้วย ไม่ใช่ดูแลคนอื่นอย่างเดียวหรือดูแลคนอื่นอย่างเดียวไม่ดูแลตัวเราเองก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นทั้งตัวเรา เราก็ต้องดูแล และคนอื่นเราก็ต้องดูแลในฐานะที่เราเป็นผู้ที่อยู่ในสังคมและก็การดูแลที่ดีที่สุดนั้นก็คือดูให้เขาอยู่ในหลักการของศาสนา ฉะนั้นในเมื่อทุกคนอยู่ในหลักการของศาสนาแน่นอนเหลือเกินไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนเห็นแต่ในเรื่องของศาสนาที่เคลื่อนไหว นะครับมองในชุมชนของเราแต่ละคนตั้งแต่ประธานชุมชนถึงประชาชนทั่วไปเราก็เห็นอิสลามเคลื่อนไหวอยู่กับประชาชนนี่คือความปรารถนาของหลักการอิสลามนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.